วันนี้เรามาเปลี่ยนผ้าเบรก Honda Julio คันหล่อคันเดิมนะ ผ้าเบรกที่จะเปลี่ยนก็คือผ้าเบรกหลังนะครับ เรายกที่นั่งออกเรายกถังออกเราคลาย น็อตท่อแล้วเราจะเอาท่อออกตอนนี้ท่อก็หลุดแล้วครับ นี่ครับ ถอดท่อออกแล้วเราก็จะเอาล้อออกได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับผ้าเบรกครับ ภาษาต่างประเทศนะครับ ดี โอ ห้าสิบครับ น่าจะใช้ด้วยกันได้นะโอเค ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบสองครับคลายน็อตตัวเมียตัวใหญ่ออกเลย ผ้าเบรกก็จะติดอยู่กับตัวชุดส่งกำลังนะครับ แล้วเปลี่ยนเลย ก็คือผ้าเบรกชุดนี้มาทั้งสปริงครบชุดนะครับก็คือใส่ได้เลย จับยัดเลย ตอนใส่ก็เป่าลมให้ ฝุ่นออกหน่อยเพราะว่าฝุ่นเยอะนะ ใส่เรียบร้อยครับผ้าเบรกใหม่ฮะ ใส่ล้อไปเลยครับ ผ้าเบรกใหม่หนาๆนะผ้าเบรกใหม่ๆนะฝืดไหม ฝืดครับ นี่ครับเราตั้งสายเบรกใหม่ครับ ก็ยังฝืดครับ โอเคครับใส่ล้อใส่น็อตเรียบร้อยอะ แล้วประกอบใส่น็อตนี่ก็เรียบร้อยแล้ว จบเพียงเท่านี้เลยครับวันนี้เราใส่ท่อประกอบแล้วก็
ที่นี่สถานีบ้านไผ่ผู้โดยสารควรลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เรียบร้อยค่ะ
จบครับตอนนี้